จากงานวิจัยผักปังมีสรรพคุณและประโยชน์อยู่ 26 ข้อนะคะเพื่อนๆคะ วันนี้สุภาพรจะเอาประโยชน์ของผักปังมาบอกเพื่อนๆค่ะ ผักปังมีประโยชน์ดังนี้ 1. แก้ขัดเบา 2. แก้ท้องผูก 3. ช่วยลดไข้ 4. แก้กลากเกลื้อน 5. แก้ผื่นคัน 6. แก้พิษฝีดาษ 7. แก้อักเสบ 8. ช่วยระบายท้อง 9. ช่วยขับปัสสาวะ 10. แก้บิด 11. แก้โรคกระเพาะอักเสบ 12. แก้มือไม้เท้าด่าง ข้อ 13 แก้รังแค ข้อ 14 แก้โรคผิวหนัง ข้อ 15 เป็นยาช่วยหล่อลื่นภายใน และขับดำของเสียจากปัสสาวะ 16 แก้มะเร็งเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือด ขอโทษทีค่ะ แก้มะเร็งเม็ดสีผิว ข้อ 17 แก้มะเร็งเม็ดเลือดขาว ข้อ 18 แก้มะเร็งช่องปาก ข้อ 19 ช่วยป้องกันสิว ข้อ 20 แก้อาการอึดอัดแน่นท้อง ข้อ 21 แก้โรคมะเร็งไข่ปลา ข้อ 22 รักษาแมลงสัตว์กัดต่อย ข้อ 23 ช่วยบรรเทาอาการแผลที่เป็นแผลไหม้และทำให้รู้สึกเย็น ข้อ 24 แก้โรคเรื้อน ข้อ 25 แก้เกลื้อนรักษาฝี ข้อ 26 แก้อาการปวดตามข้อตามแขนค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าทุกคนจะบอกว่าสรรพคุณของใบของผักปังเนี่ยค่ะ ถ้าในเวลาเราทานเอามาทำกับข้าวเฉยๆ จะไม่เป็นไรค่ะ ทำกับข้าวทำอะไรก็ได้ตามปกตินะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ถ้าจะเอาผักปังที่เป็นในรูปแบบสกัดนะคะ ในรูปแบบสกัดที่จะมารักษาโรคหรือจะให้ปลอดภัย ขอให้ทุกๆคนปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนว่าสารสกัดของผักปังควรใช้ในปริมาณเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ นี่คือข้อเสียของสารสกัดเนาะ ถ้าเราทานเฉยๆไม่เป็นไรค่ะ ทานได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปรุงอาหารทานตามปกติได้เลยค่ะ